คนตาบอดเตะบอลได้ยังไง หลายท่านคงสงสัยครับว่าฟุตบอลคนตาบอดแข่งขันกันยังไง และคนตาบอดเตะฟุตบอลได้อย่างไรบ้าง ผมจะพาคุณผู้ชมไปร่วมหาคำตอบกับกัปตันประคองบัวใหญ่ ที่ได้พานักเตะทีมช้างเผือกไทยลงแข่งขัน ฟุตบอลคนตาบอดชิงแชมป์โลกสมัยที่ 2 ที่เมืองเบอร์มิงแฮมประเทศอังกฤษแห่งนี้แหละครับ
คือกติกาของฟุตบอลคนตาบอดนี่ง่ายๆเลยนะครับ ดู เอาขนาดของสนามก่อน ขนาดของสนามเนี่ยกว้างยาวเท่ากับสนามฟุตซอลคนปกติ นะครับ แค่ เรามีออกหลังแต่ไม่มีออกข้าง ออกหลังก็มีแต่ corner เหมือน ฟุตซอลนะครับเตะ corner เหมือนกัน ผู้เล่นมีทั้งหมด 5 คนนะครับ ผู้รักษาประตูเป็นคนตาดีนะครับ ปกติ นะครับ ผู้เล่นอีก 4 คนเป็นคนตาบอด สนิท นะครับ รวมเป็น 5 คน ผู้รักษาประตูตาดีเนี่ยไม่สามารถ ออกมารับนอกเขตได้จะมีกรอบสี่เหลี่ยมอยู่นะครับ ประมาณ 2 เมตรนะครับ ไม่สามารถออกมารับได้ ถ้าออกร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่งออกมาสัมผัสบอลนอกเขต ก็จุดโทษ 6 เมตร จุดแรก นะครับ การฟาวล์นะครับ ก็จะมีฟาวล์เหมือนคนตาดีนะครับ โดยฟาวล์ทางอ้อมกับฟาวล์โดยตรงนะครับ ฟาวล์โดยตรงเนี่ยผู้เล่นที่ไม่มีบอลเนี่ยนะครับ เวลาจะเข้าแย่งบอล กับ คนที่เลี้ยงบอลอยู่จะต้องส่งเสียงว่า ไว้ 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 นะครับ เพื่อให้คู่ต่อสู้ว่ารู้ว่าเนี่ย มีคู่ต่อสู้อยู่ข้างหน้านะ เพื่อให้เขามี การเลี้ยงหลบเพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้า เขาเลี้ยงบอลมาเราวิ่งเข้าไปชนปุ้ง ฟาวเลย no ไว้ฟาว ถ้าฟาว 5 ครั้ง จุดโทษ 8 เมตร คือจุดที่ 2 นะครับ ผู้เล่น 4 คนเนี่ยที่ตาบอดสนิทจะต้องปิดตา 3 ชั้นนะครับ มันก็ถ้าเราไม่เคยเล่นเลยก็จะดูว่ายาก แต่ถ้าเรา เคยเล่นฟุตบอลมาแล้วก็ จะไม่ยากมากนะครับ แล้วก็เราต้องฟังว่า ฟัง 1 ฟังเสียงคู่ต่อสู้ 2 ฟังเสียงเพื่อนเรา 3 ฟังเสียงโค้ชโกไกผู้รักษาประตู ลูกบอลจะขนาดประมาณ ฟุตซอลใหญ่หรือใหญ่กว่านิดนึงนะครับ ประมาณเบอร์ 4นะครับ ลูกบอลเนี่ยจะมีกระดิ่งอยู่ข้างในนะครับ จะให้มีกระดิ่งอยู่ข้างในเพื่อ ให้มีเสียงดังนะครับ ประมาณนี้ครับ